สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูชัยโอปป้า ครูพิชัยมาศบางแสง ครูเป็นตัวแทนของสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาของเราเปิดสอนด้วยกันอยู่ สาม ระดับ หนึ่ง ระดับปวช สอง ระดับปวส และ สาม ระดับปริญญาตรี สำหรับการเรียนการสอนในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนั้น มีรายวิชาอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง หนึ่ง นะครับ อย่างเช่น รายวิชาการเขียนโปรแกรม สอง รายวิชาการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ สาม การซ่อมบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ สี่ การออกแบบและพัฒนาระบบเครือข่าย นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะชอบนะครับ ก็คือการสร้างช่องทางการขายของแบบออนไลน์ ดังนั้นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเราเป็นหนึ่งในสาขาที่มีความทันสมัย สามารถตอบโจทย์ของผู้เรียนหรือนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนได้อย่างแน่นอนครับ เมื่อผู้เรียนเรียนจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นนะครับ อาจจะเป็นผู้ดูแลระบบเครือข่าย เป็นนักพัฒนาและออกแบบเว็บไซต์ การเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ หรือ แม้กระทั่งนะครับ สอบเป็นข้าราชการก็คือนักวิชาการคอมพิวเตอร์ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ คนใดที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะครับ สามารถติดต่อนะครับ เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ